ถึงเวลาตกหมึกแล้วจะไปตกตรงไหนกันนั่นน่ะ
ออกไปข้างนอกนี่ไปลอย
มีเรือส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่แบบว่าคน
ในนู่น
อ้าว
หาดลับอยู่หาดนึง
มีอะไรให้รับประทานบ้างครับ
หอยหวานแมงกะพรุนลวกจิ้มปลาซาซิมิ
อันนี้เป็นไข่หมึกค่ะ
นี่
ไข่ปลาหมึก
โอ้บรรยากาศพระอาทิตย์ตกแล้วครับเนี่ยไม่ทันแล้วยังไม่ได้เดินชมหาดนะครับแต่ถ้าอยากให้เยอะๆหน่อยก็ตอนเช้าเนาะตอนเช้าอ่า
สิบโมงเช้าเป็นต้นไปครับ
มาจ็อกกิ้งยามเย็นตอนนี้แดดเริ่มอ่อนๆแล้วครับ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี้อยู่ที่ <coughs> นึกก่อน ในบริเวณบางละมุงนะครับกว่าจะสี่โมงเย็นแล้วครับตอนนี้ก็แดดเริ่มอ่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเดินจ็อกกิ้งกัน จ๋อปูยักษ์หาดลับสินค้าชุมชนของฝากชลบุรี เรามาดูกันว่าคืออะไรยังไงแบบไหน
เกลือข้างในนะเกลือเหนียวอันนี้สามลูกร้อยค่ะนี่หนึ่งร้อยสอง
มาตั้งขายตรงนี้จริงๆจะมีร้านข้างในอีกใช่ไหม วันนี้เปิดเป็นร้านข้างใน
เปิดค่ะซอยสิบแปด
ซอยสิบแปดไปไกลไหมครับ
ไกล
เกือบหมดก่อนขอรับไปก่อนหนึ่งกล่องนะ เดี๋ยวจะหมดก่อนผมจะเอากล่องนี้เดี๋ยวผมจะชิมเลยแล้วกันนะครับ แม่ค้าบอกว่าต้องใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มทำจากอะไรครับเนี่ย
โอ้ยค่ะ
คืออยู่ที่ซอยสิบแปดเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะเดินไปดู อืม อร่อยจริงครับเราแค่ชิมสามก้อน ซอยสิบแปดไปอีกกี่ซอยเนี่ย อันนี้ซอยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ซอยหก
ซอยหกสิบแปดก็ไปอีกไกลแล้ว <laughs> ไกลใช่ไหม ไม่เป็นไรเรามีมอเตอร์ไบค์ครับไปถึงทางเข้านะครับก็มาจากอันนี้คือเป็นนาเกลือซอยสิบแปดเข้ามานะครับ ถ้าเราออกไปก็จะเป็นถนนนาเกลือครับซึ่งเลี้ยวขวาจะไปทางโรงแรมอ่าสเปซหรือว่าไปทางวงเวียนปาโลมาได้นะครับ ไปห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน อ่าอันนี้คือเขาเรียกว่านาเกลือสิบแปดนะครับซึ่งหาดลับจะอยู่ตรงซอยเนี้ยครับเข้ามาปั๊บก็จะเป็นหัวโค้งเลี้ยวขวาไปอันนี้ไปทาง ปราสาทสัจธรรมได้นะครับแต่ว่าหาดอยู่ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าหาดลับนะครับอยู่ที่ซอยนาเกลือสิบแปดเข้าไปทางนี้ ข้างๆของโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์พัทยานะครับ เราจะมาเจอร้านจ้อปูยักษ์เมื่อสักครู่นี้ไปลองกินชิมแล้วนะครับ เจ้าแรกเขาเขาเรียกว่าอะไรเจ้าแรกนี่มาเจอแล้ว
ลูกใหญ่เจ้าแรกพัทยา
อ่ามีมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์นิดนึงครับ
ของเราเป็นลูกใหญ่เจ้าแรกพัทยาจ้ะแล้วก็ปูเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ราคาไม่แพงจ้ะ
อ่าลูกนี่ก้อนก้อนอย่างนี้เลยครับเนี่ย
ปกติลูกละห้าสิบขึ้นห้างแปดสิบที่นี่สามลูกร้อยจ้ะ
ผมไปชิมที่สาขาของที่ร้านโพเนาะลงไปตรงใกล้ๆสะพานยาว
ที่ จ้ะนะก็สะพานยาวนาเกลือ
อร่อยรับประกันชิมมาแล้วครับแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะเข้ากับตัวจอเนื้อแน่นๆครับท่านผู้ชม ก็ลองมาชิมดูนี่มีสองสาขาใช่ไหมครับถ้ามาพัทยา
น้ำจิ้มของเราจะคล้ายสูตรโบราณครับ จะไม่เหมือนใคร
อ่า อ่าขายสูตรโบราณทำจากอะไรนะบ๊วยอะไรสักอย่าง
ก็มีบ๊วยแล้วก็ส้มกิมจอจ้ะเข้มข้น
อ่า อ่าคุณนะครับ
ครับ
อ่าจอปูยักษ์หาดลับนาเกลือสิบแปดนะครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวคือเยอะนะครับจากที่เดินเดินผ่านมานะครับสวนกันไปมาเนี่ย ร้านอะไรนอ อาจจะเป็นโซนร้านอาหารของทางโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์นะครับ อันนี้ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ โอ้บรรยากาศดีเลยท่านผู้ชม ลองเข้ามามันก็จะเป็นเหมือนป่าๆนิดนึงร่มรื่นนะครับเขียวนะครับ ด้านในก็จะมีลานกว้างนะครับ อันนี้เรามาแวะดูคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารก่อนถึงหาดลับนะครับก็เข้ามาในโซนของโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์หรือเป็นแอตแลนติกนะครับ คาเฟ่หรือเปล่านะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในบรรยากาศด้านหน้า สถานที่ดีบรรยากาศดีครับ ดีเลย
เป็น The Lost Atlantis ครับ
The Lost Atlantic View ดีครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆหาดลับด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินตรงนี้ขอบคุณนะครับ อันนี้นั่งชิล พระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ มีหาดส่วนตัวนะครับธรรมชาติสวยนะครับ จะไปดูหาดลับแล้วใกล้ๆหาดลับพอดีขอบคุณมากนะครับ
ครับ เข้าสุดซอยแล้วก็เลี้ยวเลาะซ้ายไปเลยครับก็จะเป็นหาดลับ
ครับ อ๋อ โอเคครับ
ง่ายมากครับที่นี่
อ่าโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับมาน้องก็แนะนำดีมากครับอ่ะงั้นต่อไปเราจะไปดูหาดลับกันแล้วครับ
ครับพี่นี่ครับ
หาดลับก็อยู่ด้านนี้ครับเดี๋ยวออกไปทางเดิมเมื่อกี้เราเดินเข้ามา ก็ปกติครับมีร้านค้ามาตั้งร้านนะครับเสื้อผ้าอาหารนะครับเครื่องดื่ม เป็นของคู่กันกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับในบรรยากาศทะเล เดี๋ยวเราลงไปคือตรงนี้เห็น ดูมาคร่าวๆนะครับ รีวิวต่างๆก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันเยอะขึ้นนะครับ มีประมงพื้นบ้านด้วยครับไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้เห็นบรรยากาศประมงพื้นบ้านหรือเปล่า มาตกปลาหรือเปล่าครับ
ตกตึกครับ
ตกหมึกถึงเวลาตกหมึกแล้วจะไปตกตรงไหนกันนั่นน่ะ
ออกไปข้างนอกนี่ไปลอย
มีเรือส่วนตัวใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แต่ได้ออกกันหรือเปล่าพี่เตรียมกันก่อน
ลมเนาะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้วันนี้เรามาดูบรรยากาศยามเย็นของหาดลับแล้วกันใครยังไม่เคยมาก็แนะนำมาที่นี่เขามีอะไรบ้างถ้าเกิดว่าพูดถึงหาดลับพัทยานี่คืออยากจะแนะนำให้คนมาท่องเที่ยวในด้านไหนบ้างครับ
มันก็จะมีของประมงทุกอย่างพี่มีปูถ้าเกิดเป็นกุ้งก็จะเป็นตามฤดูกาลบ้าง
อืม
อ่าหลักๆก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดแล้วก็
อืม อ๋อ
เป็นอ่าหมึก หมึกช็อตหมึกซาซิมิหมึกเดินไฟอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นพวกปูมงปูม้าปลาต่างๆตามท้องทะเลเพราะว่ามีเรือประมงพื้นบ้านมีเป็นเหมือนกลุ่มใช่ไหมครับ
มีครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับชื่อชัดเจนกลุ่มประมงท้องถิ่นชายหาด วงกมาดนะครับอันนี้คือชายหาดวงกมาดนะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายพี่น้อง ชาวประมงกัน ที่แบบว่าคน
อยู่ข้างในนู่น
อ้าว
หาดลับอยู่อีกหาดนึง
อ๋ออีกหาดหนึ่งคือหาดลับจริงใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ต้องเข้าไปข้างในนู่นอีกหาด
แต่ตรงนี้ ตรงนี้คือหาดอ่า
หาดวงมาด
วงกบาท
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เรียกว่าหลายคนไม่รู้นะครับ ก็ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศตรงนี้กันได้นะครับ ซึ่งบรรยากาศส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาตรงซอยเข้ามาแล้วเนี่ย อ่าเรียบข้างๆเซ็นทรัลแกรนด์มันก็จะมีจุดเริ่มต้นของต้นหาดเนี่ย อันนี้เรายังไม่ถึงหาดลับจริงๆนะ จะเป็นหาดวงกบาทก่อน มีประมงพื้นบ้านนะครับ อาหารทะเลสดๆ มาชิม อันนี้คือเปิดตลาดกี่โมงครับเนี่ย
จะหกโมงเช้าเลยพี่
หกโมงเช้ามาเลยเนาะ
ครับ
ถ้าจะให้เห็นแบบว่าคึกคักเลยก็แนะนำมาตอนเช้ากันนะครับ มีอะไรให้รับประทานบ้างครับ หอย
หอยหวาน แมงกะพรุนลวกจิ้มปลาซาซิมิ
อ่าว่าจะไม่มีก็มีนะครับท่านผู้ชม
กุ้งแช่กุ้งดอง หอยนางรม
แต่ถ้าอยากให้เยอะๆหน่อยก็ตอนเช้าเนาะตอนเช้าอ่า
ตอนเช้าแล้วครับเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปครับ
อะไรเยอะอะไรน้อยแต่ละฤดูกาลไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผมแล้วแต่ทะเล
อ่าก็ มีให้เราชิมกันทุกฤดูกาลเลยครับ เน้นกุ้ง เน้นหมึก เน้นปู เน้นปลาก็แล้วแต่เลยนะครับ
มีทุกอย่างที่เป็นของจากทะเลอะ
พร้อมทานเลยครับ มาครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรมานะ ไม่ต้องแบกพลุงพลังมา มาฝากท้องไว้ที่นี่เลย
หิ้วท้องมาได้เลย อันนี้เป็นไข่หมึกจ้ะ
นี่
ไข่ปลาหมึกดอง
โอ้บรรยากาศพระอาทิตย์ตกแล้วครับเนี่ยไม่ทันแล้วยังไม่ได้เดินชมหาดนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยว มาชิม ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูหาดกัน
ร้านสุดท้ายเลยค่ะ ร้านสุดท้าย
ร้านสุดท้ายเลยนะครับ <laughs> มีเรือประมงจอดอยู่ตรงนี้
อ่า
อันนี้อันนี้เขาปักไว้ทำไมครับเสาเนี่ยห้ามลงเล่นน้ำเหรอ
โขดหินกว่า
ด้านล่างจะเป็นโขดหินบางท่านไม่รู้อาจจะแบบพุ่งไปอย่างนี้ครับ ไปกันครับไปกัน เนี่ยเราเดินมายังไม่ถึงหาดลับเลยนะครับ เนี่ยก็แวะจนพระอาทิตย์มืดแล้วครับ มืดครึ้มกันเลย มันไม่ได้เป็นหาดทรายละเอียดมากครับ แต่ก็เดินสบายเท้านะครับ มันก็โอเคอยู่ ถือว่านวดเท้าไปในตัวครับ มันจะเป็นกรวดหินนิดๆอยู่นะ แบบนี้เลย นึกว่ามันจะไม่มีใครมานะครับ คนเยอะเลยครับ ตั้งแต่ที่เดินมาจากปากซอยนะครับ เดินไปทักคนนู้นไปคนนี้ไปครับทำให้เวลาเราใช้ไปพอสมควรนะครับ อ่าเราจะเห็นแสงพระอาทิตย์ไหมครับ อาจจะชอบอะไรนิดนึงนะครับขมุกขมัวสลัว ตามเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ บรรยากาศแสง ตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่หลายคนมาก็มายืนถ่ายรูปเซลฟี่ครับตรงนี้ เดินเลียบๆหาดมาก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นครับ อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ย่านที่เป็นหาดลับกันแล้วนะครับ ขึ้นมาก็จะมีเหมือนบริการอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ โต๊ะเก้าอี้นั่งนะครับ ก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เพชรบูรณ์บ่ โอ้เพชรบูรณ์พูดอีสานได้บ่ ลมโชยมานี่คือดั้งเดิมครับส้มตำมาตรงนี้หาดละเอียดครับเป็นทรายละเอียดแล้วก็น้ำทะเลถือว่าเล่นได้ครับแล้วก็บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้นะครับแผ่กิ่งก้านทำให้ร่มเงากระจายนั่งสบายครับ อ่ะดูบรรยากาศของ มองออกไป ท้องทะเลครับจะเป็นแบบนี้ จะมีโขดหินใหญ่ๆขึ้นไปบนนะครับแล้วก็ชมวิวถ่ายภาพกัน อ่า ลักษณะจุดเด่นของบริเวณก็จะมีต้นไม้แบบนี้ครับที่มันมีกิ่งก้านขยาย นะครับ เพิ่มความร่มเงาร่มรื่นแล้วก็วิวสวยด้วยครับ ตัวหาดก็เริ่มเข้าในบริเวณหาดที่ละเอียดแล้วนะครับจะไม่มีกรวดมากนะครับอันนี้ก็ เดินสบายเท้าอยู่นะครับ คนเยอะนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย เป็นอีกหนึ่งที่แล้วกันครับก็แนะนำ แนะนำเปลี่ยนบรรยากาศครับบางทีไปหาดโซนพัทยาเหนือกลางใต้มันก็อาจจะแบบว่าเราไปบ่อยแล้วเนาะ ลองมาที่นี่กันดู ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่ครับที่ อ่าวิว แล้วก็ธรรมชาติที่นี่มันก็จะแตกต่างอยู่นะครับ อ่ามันก็จะเหมือนเราเราไปตามเกาะ เนี่ยบรรยากาศคล้ายๆเลยครับ ต้นมกรานะครับอากาศยังหนาวเย็นอยู่นะครับน้ำทะเลใสนะครับแต่ว่าคลื่นลมจะแรงนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคครับ เล่นน้ำได้นะครับเล่นน้ำได้เลยแล้วก็อ่าบรรวิวทิวทัศน์ของที่นี่เข้ามาตรงบริเวณหาดลับแล้วเนี่ย จะเป็นเหมือนเราอยู่ที่เกาะครับเพราะว่าเกาะส่วนใหญ่จะมีเป็นโขดหินใหญ่ๆสูงๆนี้ครับอ่ามีร้านอาหารแล้วก็โรงแรมอยู่รอบๆนะครับเนี่ยโรงแรมใกล้ๆครับอันนี้คือเคปดารานะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศตรงนี้ดีเลยครับ มีวิวแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็นั่งตามต้นไม้บรรยากาศสวยนะครับ The Moment ใช่ไหมครับ The Moment House and Restaurant นะครับจะเป็นอาหารประเภทไหนครับ
อาหารไทย อาหารอิตาเลียนค่ะ
อ๋อสุดแค่นี้ใช่ไหมหาดลับ
แค่นี้ค่ะอันนั้นก็จะเป็นโรงแรมเคปดารา
ท่านผู้ชมก็จะสุดแค่ที่เราเห็นนะครับตรงเวิ้งตรงนี้ ก็ตรงของเคปดารานะครับ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้พระอาทิตย์ตกพอดีส่วนที่เราเห็นไกลๆก็จะเป็นย่านพัทยาเหนือกลางใต้นะครับมานั่งรับลมชมวิวกันได้สบายๆครับเย็นเลยครับเย็นสบาย น่าจะประมาณเท่านี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็วันนี้มาอัปเดตหาดลับแล้วกันนะครับ บรรยากาศหาดลับก็ได้ดูในคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่เคยมาลองลองมาเยี่ยมชมดูเป็นอีกหนึ่งท่องเที่ยวของทางพัทยาที่หลายคนไม่รู้จัก อย่างเช่นผมเองครับ suntolaos ก็เพิ่งมาเดินเต็มๆก็ครั้งนี้นะครับ แล้วตรงท้ายๆหาดนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร ที่บรรยากาศดีวิวสวยนะครับ ชื่อ The Moment Beach House and Restaurant นะครับ ก็จะเป็นร้านที่ กว้างใหญ่ครับ แล้วก็โล่งๆ นั่งสบายเห็นวิวชัดนะครับ อ่าโอเคสำหรับคราวนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมคลิปมาถึงสุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ อี พี หน้ามีที่ไหนแนะนำแหล่งท่องเที่ยวยังเหมือนเดิมครับ ถ้าผ่านพบมีเวลาว่างมาก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ